แมวมันอยู่ในจัง
ในพานไหนที่ยังไม่มีคนปักนะครับมาร่วมกันนะครับเพื่อให้กระจายกันนะครับให้ทุกพาน เป็นที่เรียบร้อยในลำดับถัดไป จะเข้าสู่การบูชาองค์พระพิฆเนศและชุมนุมเทวดารวมทั้งประกาศขอพรให้กับเหล่าทีมงานนักแสดงซีรีส์โปตัวปลอม Me and Who ในลำดับแรกของการประกาศองค์การนั้น จะทำการอัญเชิญองค์พระพิฆเนศตามด้วยอัญเชิญองค์พระวิษณุกรรม ให้ได้มาประทานพร มาตั้งมณฑลแห่งนี้เพื่อเป็นที่รับรองของเทพพยดาที่จะได้มาประชุมกันเป็นลำดับถัดไป โอมสีคเนสายานามา โอมสีคเนสายา นามา โอมสีคเนสายา นามา สาธุณบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญ พระมหาวิคเนศวรคณปติขอย่อกรก้มเกศาด้วยพระบารมีของพระองค์ ผู้ต้องสักการะบูชาก่อนทวยเทพทุกพระองค์ เพื่อทรงประสาทพรด้วยพระบารมี ให้งานการพิธีจงสำเร็จลุข้ามอุปสรรคการใดๆลุล่วงไปโดยดีข้าพเจ้าขออัญเชิญ พระวิษณุกรรมขอย่อกรก้มเกศาเพราะท่านเป็นบรมครูแห่งการงาน เป็นผู้รู้เรื่องงานโยธา ขอเชิญให้ท่านเสด็จลงมา เพื่อช่วยสร้างโรงราชพิธี ยาวรี36ห้องซึ่งจะเป็นที่รับรองปวงเทพเทวา ที่จะได้เชิญมาประชุมกันในวันนี้ สาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญผู้ที่เจริญด้วยพระบารมี สถิตยังที่สถานพิมานแม่นแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั่วไป ถึง16ห้องชั้นฟ้าขออัญเชิญให้ท่านเสด็จลงมาเพื่อจะได้เป็นสักขีพยานในงานการพิธี ทุกชั้นฟ้าทุกราศีณบัดนี้ขอ
นี้ สำคัญมากครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ฟังตามประกาศไปเรื่อยๆนะครับก็เข้าใจไม่เข้าใจฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างในศัพท์
เกศา ขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์ทั้ง10ทิศคุณพระอาจาริยาตถาคโตโนตมะปะเทตุมัจจะมิมัคเคโต มะอาอุสาธุโนพันเตลูกจะขอคุณอาจาริยะสถิตอยู่ในปารทิศใด จงมาประสิทธิแก่ลูกด้วยนะโมพุทธายะนะจงมาอยู่บ่าซ้ายโมจงมาอยู่บ่าขวาพุทธจงมาอยู่หูขวาทาจงมาอยู่หูซ้ายยะจงมาอยู่ในหัวใจของลูกมะจงมาอยู่ในจักขุซ้ายอะจงมาอยู่ในจักขุขวาอุจงมาอยู่ทั่วสารพางอามาแห่งตัวลูกด้วยผู้เป็นผู้ตายผู้ใหม่ผู้เก่าผู้พักรักจำจงมาปกเกล้าปกกระหม่อมสิงสู่อยู่ในจักขุทวารโลกทวารฆานทวารชิวหาทวารกายทวารมโนทวารแห่งตัวลูกด้วยนะการบัดเดี๋ยวนี้เถิด รวมชีพายุพลระบาดขออภิวาทน้อมประนมทรงพุทธหนึ่งข้านอพระธรรมสำหรับขจัดมืดมนสิ่งชงนคนวิจิตจิตตา นำมาซึ่งสิริสวัสดิ์แก่สัตว์ในไตรภพหนึ่งข้านนหมู่สงฆ์ผู้จำลงธรรมทายาทแห่งมุนีแม่จอมธรรม ท่านสิ่งศักดิ์สวัสดีมีความชอบในตนเดชะพ้นเถือพระนามพัสดุสามสิ่งเลิศเป็นที่เกิดสิริสวัสดิ์จงขจัดพยันตรายความสุขกายและจิตจงสมาคมในอุดมสถานสถานที่กัน และสดับคำพรรณนาบรรดาสัตว์มนุษย์ทั้งบุรุษและสตรีย่อมมีอานุภาพความอ่อนประเภททั่วทั่วนรกล้วนมีสัตตา อานุภาพมหามหิทธิสิ่งใดล่วงคนล้นเหลือล้นดังมนุษย์ของข้าสุดปรารถนา เพื่อเทวานุเคราะห์ให้สุดหมดจิตนั้น นั่งบัดนี้ข้าบาทเพื่อให้ข้าวสัพพีใจซึ่งกับเรื่องการเรียนเทพเรียนจงรักเพื่อขออุทิศบูชาเป็นอานิสงส์ที อาเหตุพิธีบุญได้ทางมานะในรัตนตรัยเป็นเหตุแห่งเขตมณฑลทานการอุทิศเทพเทวดาและสวนาธรรมก็ดีและมีทางรักษาศีลอธิษฐานภาวนา ขออนุโมทนาทั้งองค์ได้รับกองบุญที สิ่งงามดีทั้งมวลจงชวนกันอนุโมทนาด้วยมหากุศลจิตให้ประสิทธิคำอานุโมทนามัยบุญสำเร็จสุนทรเสพในวรเทศสันดานอาหนึ่งสการที่การซึ่งจะทำขึ้นไว้เพื่อให้ได้รัตนาปรีดายินดีตามแม้มีความไม่พอใจขอเทพไทยทั้งหมดจงอดโทษยกผิดอาหนึ่งกิจการอื่นๆมีอื่นส่วนใดๆโดยใจประสงค์อยู่ในหมู่
สุดท้ายนะครับเดี๋ยวขอให้นำพวงมาลัยนะครับมาถวายแด่องค์พระพิฆเนศนะครับ
อันนี้ถ่ายอยู่ป่ะฮะ เฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล
เหมือนในทีวีแหละที่แบบว่าน้องแบบจะมาเข้ากล้อง
เมื่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญทางคณะ ทีมงาน
เจอ